คลองหลวงแพ่ง
ขบวนรถถูกต้องและขบวนด้วยครับขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่สี่เป็นขบวนรถที่สามแปด ต้นทางสถานีฉะเชิงเทราปลายทางสถานีกรุงเทพครับขบวนรถ เที่ยวนี้ออกจากสถานีคลองหลวงแพ่งไปแล้วจะอยู่ขบวนผู้โดยสารที่สถานีหัวตะเข้ไปอยู่บนพระจอมเกล้าสถานีลาดกระบังและตลอดปลายทางสถานีกรุงเทพครับ
ขบวนรถพิเศษชานเมืองวันที่สามแปดชุมทางฉะเชิงเทรากรุงเทพกำลังจะออกจากสถานีรถไฟคลองหลวงแพ่งนะครับสถานีต่อไปคือสถานีหัวตะเข้ไปรถพระจอมเกล้าสถานีลาดกระบังครับ